ค่ะท่านผู้ชมคะตัวเลขแนวทางของลุงหมานเนาะค่ะเนาะ ลุงหมานเพิ่นก็ได้แยกเฉพาะกิจ แยกปกติ แยกพิเศษ แยก VIP ให้พร้อมเรียบร้อยนะคะ ตัวเลขแนวทางเฉพาะกิจ ลุงหมานบอกว่าให้วิ่งรูดที่ 0 กับ 1 เน้นที่ 0 รูดที่ 0 ตัวเลขที่เพิ่นจับคู่ให้มี 15 14 04 05 ท่านผู้ชมอย่าลืมรูดไว้ เพราะว่าลุงหมานนี่ตัวรูดนี่บ่พลาดจักเทื่อนะคะ พิเศษวิ่งที่ 4 กับ 5 รูดที่ 5 นะคะ ตัวเลขจับคู่ให้มี 59 58 49 48 นะคะ ส่วนปกติวิ่งที่ 2 กับ 1 เน้นที่ 1 ตัวเลขจับคู่ให้มี 26 25 16 15 VIP วิ่งรูดที่ 0 กับ 9 ให้รูด 9 ตัวเลขก็มี 94 93 04 03 นะคะ อันนี้คือตัวเลขแนวทางของลุงหมาน เมื่อคืนนี่คุยกับลุงหมานตั้งโดน ฝนตกค่ะท่านผู้ชมค่ะ คุยตั้งแต่หลังจากผลลาวพัฒนาออก ลาวพัฒนาลุงหมานให้เน้น 8 ตัวเดียว ปรากฏว่าออก 18 เข้าตัวรูดตัววิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ แต่ว่าของพ่อพรหมเข้า 1881 เอาบ่เป็นหยังค่ะท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้ตอนบ่าย เดี๋ยวแอดจะตามพ่อพรหมให้อีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าของลุงหมานก็คือกัน ตอนบ่ายคือกันค่ะท่านผู้ชมค่ะ หลังจากแอดเสร็จภารกิจ เพราะว่ามื้อนี้จะได้ร่วมพิธีกิจกรรมของนักศึกษานะคะเนาะ เดี๋ยวท่านผู้ชมก็ชมคลิปตัวนี้ กะเทิงฮานอยของลุงหมาน แล้วก็ฮานอยของเจ๊นาง ก็น่าจะโอเคแล้ว เพราะว่าของพ่อพรหมน่ะลงไปแล้ว ลงแต่เมื่อคืนนี้ ก็ให้ท่านผู้ชมไปตามเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขแนวทางของพ่อพรหมก็แม่นคือกัน เอาท่านผู้ชมขาแคปหน้าจอเลย คือตัวเลขแนวทางของลุงหมาน แยกเป็นเฉพาะกิจ พิเศษ ปกติ VIP ค่ะ แคปหน้าจอเลยนะคะ ต่อไป ต่อไปเป็นตัวเลขแนวทางของ เอาเซียน 179 ใส่นำเลยก็ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพื่อบ่ให้เสียเวลาเนาะค่ะเนาะ เซียน 179 เพิ่นบอกว่า 5013 ตัวเลขที่เพิ่นจับคู่ให้มี 50 52 56 51 59 00 01 07 08 02 16 14 18 12 17 32 36 35 37 38 นะคะ เอามาของเจ๊นาง หมู่บ้านของเจ๊นาง เฉพาะกิจเข้า พิเศษเข้า อันนี้คือตัวเน้น แอดเน้นมีแค่นี้ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมอย่าพลาด สำหรับรวม วิ่งรูด 5 กับ 0 เอ้ย วิ่งรูด 5 กับ 1 ขออภัยค่ะ วิ่งรูด 5 กับ 1 ตัวเลขรวมก็จะมี 54 40 21 50 51 09 19 50 14 20 11 49 59 มีชุด 3 ตัวพร้อมกับท่านผู้ชมค่ะ 511 521 011 สำหรับตัวที่แอดเน้นเฉพาะกิจกับพิเศษ ก็จะมี 10 11 51 50 อันนี้คือตัวเน้น เน้นเลย หนักเลยนะคะ ตัวรองลงมาก็จะมี 56 54 19 นะคะท่านผู้ชมค่ะ มีเลข 3 ตัวนำพร้อมคือ 511 อันนี้คือตัวเลขแนวทางของเจ๊นางเนาะค่ะเนาะ ก็ขอให้ท่านผู้ชม FC ทุกท่านทุกคนนำไปพิจารณา นำไปคัดกรอง นำไปจัดเลยก็ได้ เพราะว่าเฉพาะกิจกับพิเศษ ท่านผู้ชมอย่าพลาด มื้อวานนี้เข้าไปแล้ว เดี๋ยวแอดให้เบิ่งมื้อวานนี้ แอดให้เบิ่งมื้อวานนี้เนาะค่ะเนาะ อันนี้คือผลงานมื้อวานนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทางแอดให้มามี 70 79 93 แล้วก็ 37 นี่คือตัวเน้น ปรากฏว่าเลขที่ออกคือ 397 ได้กะเข้า 93 กะเข้า เอาท่านผู้ชมพิจารณาตามนี้นะคะ ขอให้มันเข้าบนหรือเข้าล่าง ตามที่เฮากำหนดก็พอแล้ว แต่ว่าตัวรูดตัววิ่งเนี่ยเข้าตลอดเลย แอดวิ่งรูด 9 กับ 1 นะคะ วิ่งรูด 9 กับ 1 มื้อวานนี้ก็เข้านะคะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้คือผลงาน เอาท่านผู้ชมพิจารณาคักๆ แอดอยากให้ท่านผู้ชมได้เงินใช้ในชีวิตประจำวัน ท่านผู้ชมก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขมันเข้าดี แอดก็อยากให้รู้จักนำ เอาท่านผู้ชมคะ นี่คือตัวเลขแนวทางของเจ๊นาง ของเซียน 179 แล้วก็ของลุงหมาน <coughs> แล้วก็ของลุงหมาน แคปหน้าจอไว้เลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ ผู้ใดที่เข้ามาพบเจอคลิปนี้ ถ้ามักถ้าชอบก็จัด ถ้าขัดก็ผ่านนะคะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่าตัวเลขแนวทางเป็นของธรรมดา มีเข้ามีหลุด เพราะว่าสูตรคำนวณ ถ้าสมมุติว่าผู้มักผู้ชอบก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ไว้ ผู้เข้ามาใหม่ก็กดติดตามไว้ ผู้ที่ติดตามแล้วก็แชร์ออกไปเนาะค่ะเนาะ แชร์ออกไปให้พี่น้องป้องปายเฮามารู้จักนำ เป็นการดูแล เป็นการสนับสนุนแอดอีกทางหนึ่ง ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านทุกคนที่สนับสนุน ที่เข้ามาติดตาม ที่เข้ามารับชม ที่เข้ามามีโชคนำกันเนาะค่ะเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะท่านผู้ชมค่ะ ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคหมานร่ำรวย อย่าเจ็บอย่าจน ขอให้โชคดีทุกรอบทุกรอบ ฮานอยวันนี้ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ